อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ห้า เหตุผลที่ทำให้แมนยูอาจจะไม่ติด top four หนึ่ง การบริหารที่ผิดพลาด ผลงานที่ล้มเหลวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา ส่วนสำคัญเกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาด แม้ว่าบอร์ดชุดนี้ทำได้ดีในเรื่องของการบริหารด้านการเงิน และมูลค่าของสโมสร หาสปอนเซอร์สร้างรายได้ให้กับทีมได้อย่างมากมาย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องฟุตบอลแล้วก็ต้องบอกว่าผิดพลาดอย่างแรง เหตุผลสำคัญคือการขาดความรู้และความรักในกีฬาฟุตบอล และเห็นแก่เงินและรายได้มากจนเกินไป จนทำให้ตัดสินใจผิดพลาดหลายอย่าง ทั้งการแต่งตั้งผู้จัดการทีม การไม่อนุมัติเงินในการซื้อนักเตะตามที่ผู้จัดการทีมต้องการ สำคัญที่สุดคือการแทรกแซงการทำงานของทีม จัดซื้อนักเตะที่ผู้จัดการทีมไม่ได้เป็นคนเลือกเองมาใช้งาน สอง การเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม การเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมจากโอเลกุน่าโซชาเป็นลาฟรังนิกในช่วงกลางฤดูกาลเพื่อหวังให้เข้ามากอบกู้ผลงาน แต่จนถึงตอนนี้ยังดูแทบไม่แตกต่างจากเดิม แม้จะมีรูปแบบการเล่นที่เป็นระบบมากขึ้น แต่สุดท้ายผลการแข่งขันก็ยังทำไม่ได้เป็นที่น่าพอใจ ในขณะที่สเปอร์เป็นอีกทีมที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมในเวลาใกล้เคียงกัน โดยอันโตนิโอคอนเต้ก็คือหนึ่งในเป้าหมายที่แมนยูพลาดไป แต่ตอนนี้คอนเต้สามารถพลิกฟอร์มของสเปอร์จากผลงานแย่อันดับอยู่ต่ำกว่าแมนยู ปัจจุบันกลายเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าโควต้า ยู ซี แอล ได้มากกว่าแมนยูไปแล้ว สาม นักเตะไร้แรงกระตุ้น ฤดูกาลนี้มีหลายเกมมากที่นักเตะแมนยูเล่นกันเหมือนไม่มีแรงจูงใจไร้แรงกระตุ้น ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากผู้จัดการทีมด้วยที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ร่วมในระหว่างเกม ไม่ค่อยได้ออกมากระตุ้นนักเตะข้างสนาม ทำให้นักเตะเล่นกันเฉื่อยชามากเกินไป กว่าจะรู้ตัวพอจะเร่งเกมขึ้นมาก็สายไปซะแล้ว และนักเตะส่วนใหญ่ก็เริ่มจะหมดไฟในการเล่น ส่วนคนที่ยังมีไฟมีแรงฮึดจริงๆ ก็ยังดีไม่พอที่จะยกระดับทีมขึ้นมาได้ สี่ ขาดความสม่ำเสมอ ฟุตบอลลีกแตกต่างจากฟุตบอลถ้วยก็ตรงที่เล่นระยะเวลายาวนาน มีจำนวนเกมที่ต้องลงเล่นมาก การมีฟอร์มการเล่นที่ดีอย่างสม่ำเสมอจึงจำเป็นกับทีม แต่แมนยูในฤดูกาลนี้หาความคงเส้นคงวาแทบไม่มี เกมที่เล่นกันได้ดีกับเกมที่เล่นได้แย่ มักจะสลับกันไปมา หาช่วงเวลาที่สามารถเก็บชัยชนะได้ติดต่อกันยากเหลือเกิน ยิ่งไปกว่านั้นมีอีกหลายเกมในช่วงหลังที่เล่นดีเพียงแค่ครึ่งแรก พอลงมาครึ่งหลังกลับเล่นได้แย่ลงซะอย่างนั้น ห้า การพัฒนาของทีมคู่แข่ง ต้องยอมรับว่าการแย่งชิงอันดับสี่ในปีนี้ไม่ง่ายเลย เนื่องจากหลายทีมก็พัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นมากันได้ดีมาก ทั้งอาร์เซนอลที่ห่างหายจากการเล่นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมานานหลายฤดูกาล สเปอร์หลังเปลี่ยนโค้ชก็เล่นดีขึ้นผิดหูผิดตา เวสต์แฮมก็เป็นอีกทีมที่ฤดูกาลนี้สร้างผลงานได้ดีจนมีโอกาสได้ลุ้นกับเขาเหมือนกัน เมื่อหลายๆทีมกำลังพัฒนาไล่หลังขึ้นมา แต่แมนยูยังย่ำแย่อยู่กับที่แบบนี้ ต่อไปคงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะถูกทีมอื่นค่อยๆแซงหน้าไปเรื่อยๆ แฟรงค์ แลมพาร์ดกุนซือของเอเวอร์ตันเชื่อว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีศักยภาพมากพอที่จะประสบความสำเร็จ แต่พวกเขาต้องหาจุดเปลี่ยนของตัวเองให้เจอ หลังพ่ายในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เอเวอร์ตันสามารถเก็บ สาม คะแนนแรกได้สำเร็จในเกมที่ต้อนรับการมาเยือนของทัพปีศาจแดง ทำให้พวกเขามีลุ้นในการหนีตกชั้นมากขึ้น หลังเพิ่งจะพ่ายต่อเบอร์สลีย์มาเมื่อกลางสัปดาห์ สำหรับความพ่ายแพ้ในเกมนี้ของแมนยูทำให้ทีมของราฟ รังนิกไม่ชนะใครมาสองนัดติด และรั้งอันดับเจ็ดของตาราง โดยตามหลังอันดับสี่อย่างสเปอร์อยู่หกคะแนนจากการเล่น สามสิบเอ็ด นัด แลมพาร์ดได้สัมภาษณ์หลังพาลูกทีมเก็บสามแต้มสำคัญ โดยก็เชื่อว่านักเตะแมนยูต้องรีบหาจุดเปลี่ยนของตัวเอง เหมือนกับที่เขาพาลูกทีมกลับมาเก็บชัยชนะได้เป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดเกมหลังสุด คุณไม่สามารถพูดได้หรอกว่าทีมที่มีนักเตะอย่างคริสเตียโน โรนัลโด บรูโน่ แฟร์นันด์ เจดอน ซานโช และมาคัส แรชฟอร์ด ไม่รู้ว่าจะต้องลงเล่นยังไงเพื่อเก็บชัยชนะ พวกเขารู้ดีว่าจะต้องทำยังไง แต่แค่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด ซึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอล ทางออกเดียวก็คือแค่ต้องสู้และหาจุดเปลี่ยนให้ได้ พวกเขามีนักเตะที่น่าทึ่งและเป็นสโมสรใหญ่ แต่วันนี้เราสู้ได้ดี และเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้สำเร็จ